ตอนนี้เราอยู่ที่จัตุรัสซานดิอาโกเปิดเมืองหลวงของชิลีนะครับ ข้างหน้านี้คือโบสถ์ประจำเมืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างในท่านผู้ชม รอบๆโบสถ์ประจำเมืองก็จะมีอาคารต่างๆนะ สไตล์โบราณของ แนวยุโรปทั้งหลาย เราไปฟังเขาพูดกันสักหน่อยนะครับว่า แถวนี้มันมีประวัติความเป็นมาเยี่ยงใด
โอเคพี่ครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมอธิบายก่อนโป๊ะโป๊ะนะ ใครจะเดินเองถ่ายรูปเองแต่เราจะเจอที่นี่หน้าโบสถ์ตอนเที่ยงนึกออกไหมฮะ
ตอนเที่ยง
โอเค we got the meeting point
ครึ่งชั่วโมง
half an hour here and then we free time.
Okay.
โอเคนิดนึงฮะ Oh, what about the building? Just read, short read. What is it?
Okay. Buildings around. First one there
โอเค ดูตึกแรกครับสีขาว
is a town hall.
อันนั้น Town Hall คือศาลากลางเมืองซานดิเอโก
อ่า อ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังเขาดิฟังเขาดิ
สีขาวที่เรียงเลยเบอร์1 Town Hall เบอร์2
เออ
number 2
Nowadays it's a museum,
ตอนนี้ เป็น museum แล้ว
but it's an historical building
ครับ
that was the royal audience, kind of embassy of Spain during the conquer.
สมัยก่อนนะฮะตอนที่สเปนน่ะนี่คือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดของสเปนของมณฑลชิลี อันนี้แกเคยอยู่ที่นี่ปัจจุบันเป็นที่พันประวัติศาสตร์ของชิลี โอเค แล้ว number three
Nowadays the post office.
อันนี้ post office
พระไปรษณีย์ไปรษณีย์
ครับไปรษณีย์กลาง
It was originally house of the governor.
โอเค เคยเป็นที่อยู่ของ governor ด้วยครับ ก็คือผู้สำเร็จราชการแผ่นดินของสเปนผู้ว่า
ผู้ว่าราช
and then
And this the main cathedral,
ตรงนี้ สวยสุด อันนี้มหาวิหาร
the Metropolitan
มหาวิหารอยู่ตรงนี้เองนะครับท่านไม่ใช่เมื่อกี้นะฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยซานฟรานซิสโกเป็นโบสถ์ที่เก่าที่สุด
อันนี้คือโบสถ์
แต่ที่นี่คือโบสถ์ไทยกลางเลยฮะเป็นโบสถ์กลางเมือง ก็คือถ้าเป็นระดับคาร์ดินัลของชิลีปัจจุบัน
อันนั้นเมื่อกี้เป็นไปรษณีย์นะครับท่าน
จะท่านจะจำพรรษาที่นี่ ก็คือจะเป็นผู้ว่าราชการของฝั่งสงฆ์นั่นแหละแล้วก็ใช้โบสถ์นี้ในการประกอบพิธี
เนี่ยรู้ว่าแต่ผมยกกล้องถ่ายอยู่อะ
ชมได้ชมได้
อาแปะกับ
ชมได้
คนที่เนี่ย เขามาสะกิด
And then we have อะไรกับตรงนู้นป้ายตรงนู้นนะ
ระวังนะ
ถ้าใครจะถ่ายกับป้ายซานดิเอโกที่เป็น STEO นะ
อย่าถือเงี้ยคน ชิบไป ระวังเยอะๆเนี่ย
เคยเห็นไหมฮะนั่นมันอยู่ฝั่งนู้นเห็นป่ะถ้าเดินเลี้ยวขวาตรงไปอ่ะมันจะมีป้ายชื่อเมืองอยู่ซานติเอโก STEO มันเป็นชื่อย่อของเมือง
And the water fountain
Yes อันนี้
is the kilometer zero.
หลักกิโลศูนย์
หลักกิโลศูนย์
กมศูนย์จะเริ่มจากน้ำพุนี้ใช่ครับกลางเมืองครับเฮีย
กลางเมือง
มันพูดตรงนี้นะฮะ
เหมือนสเปนอ่ะจะมี Puerta del Sol ใช่ไหมก็คือหลักกมศูนย์
เหมือนกับบ้านเราคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อนุสาวรีย์ชัยโอเค
ตอนนี้เหลือ27 นาที
โอเค
โอเค
ผมให้เวลานะ ใครจะถ่ายรูป แนะนำให้เข้าโบสถ์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายใครจะถ่ายรูป
ทุกคนระมัดระวังมือถือให้ดีๆนะครับ
27โอเค
ระวังมือถือให้ดี
โอเค เที่ยงตรงเจอหน้าโบสถ์
ระวังอะคุณ ของคุณไม่มีที่เกาะอย่างฉันน่ะ เก็บเถอะ